สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทัศนพงษ์ ไพรินทร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรี ผมขอเล่าความเป็นมาของโรงพยาบาลโดยสังเขปดังนี้ครับ โรงพยาบาลได้ก่อตั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยดำริของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร ที่จะให้มีสถานพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุ ในเขต วัดญาณสังวร ทางกรมการแพทย์ จึงได้สนองพระราชดำรินี้โดยการจัดตั้ง เริ่มแรกเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเขตวัดยาน และก็มีโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขคือโรงพยาบาลวัดยานควบคู่กันไป ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุได้ยกระดับขึ้นเป็นโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรผู้สูงอายุ จังหวัดชลบุรี ให้การดูแลรักษาและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุในเขตวัดยานและก็ในเขตอำเภอบางละมุงในจังหวัดชลบุรีครับ หน้าที่ของเราตามภารกิจของกรมการแพทย์ ก็คือเป็นแหล่งศึกษาอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุ หน้าที่อันดับที่สองก็คือเรื่องของการให้การรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสภาพผู้สูงอายุ และปัจจุบันนี้ได้มี นโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เกี่ยวกับเรื่องของการดูแล ไอ เอ็ม ซี คือผู้ป่วยระยะเปลี่ยนถ่ายจากผู้ป่วยเฉียบพลันมาเป็นผู้ป่วยระยะฟื้นฟู โรงพยาบาลก็ได้รับนโยบายนี้นะครับ แล้วก็ได้จัดการดูแล ไอ เอ็ม ซี ขึ้นในโรงพยาบาล การให้บริการของเราเนี่ยมีการให้บริการในคลินิกผู้สูงอายุ นะครับในโรคของผู้สูงอายุทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพลัดตกหกล้ม ระบบโรคความจำนะฮะโรคสมองเสื่อมนะครับโรคเกี่ยวกับโรคตาเรื่องหูฟันนะครับแล้วก็โภชนาการ ส่วนในของกายภาพบำบัดนะครับเราก็มีคลินิกกายภาพบำบัดให้การฟื้นฟูสภาพคนไข้หลังจากเกิดโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะมีความพิการแล้วก็มีอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยทางโรงพยาบาลเรามีคลินิกพิเศษที่ดูแลคนไข้กลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเรามี ค่อนข้างจะครบนะครับตามมาตรฐานของกรมนะครับนอกจากนี้เรายังมีธาราบำบัดนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเรานะครับอันนี้ผู้ป่วยสามารถมาออกกำลังกายในน้ำโดยเฉพาะผู้ป่วยสโตรกหรือผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนะครับในผู้สูงอายุ อันนี้จะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเฉพาะทางเนี่ยเราจะมีการดูแลร่วมกันสาขาวิชาชีพนะครับพร้อมๆกันหมดทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดแล้วก็นักจิตวิทยารวมทั้งสังคมสงเคราะห์ด้วย สำหรับแนวโน้มของโรงพยาบาลต่อไปนะครับเราก็จะเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยระยะเปลี่ยนถ่ายนี่ก็เป็นวิสัยทัศน์ของเราที่จะเป็นต้นแบบนะครับให้กับโรงพยาบาลทั่วไปของกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมคิดว่าเริ่มจากเขตสุขเริ่มจากในอำเภอของเราเนี่ยอำเภอบางละมุงในจังหวัดของเรานะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเป็นต้นแบบให้กับสถานพยาบาลแห่งอื่นนะครับ